สวัสดีค่ะ เช้าวันสดใส พามาดูสวนผักของตายาย ว้าว ต้นมะเขือ ถั่ว ต้นหอม คะน้า วันนี้อากาศดีมากเลยนะคะ ไม่มีแดดเลย โอ้ ต้นนี้สวยจัง ดอกไม้สวย โอ้ ต้นพริก ต้นพริก เดี๋ยวเราไปดูตาเก็บพริกฝั่งนั้นดีกว่า ต้นมะเขือ คะน้านี่คือเราเก็บเรื่อยๆนะคะ ต้นสะระแหน่ นี่ก็เก็บไปขายแล้วรอบนึงแบบเยอะมาก
แต่แน่
ใช่ เยอะมาก นี่ผักชี
อัน นี้ต้นอะไร
ผักชีออกดอกแล้ว
อันนี้มันก็เจ็บ
ดอกดาวเรือง ดาวเรือง เดี๋ยวเรามาเก็บดาวเรือง
ไปดูต้นอีกหนึ่งกัน
ไปไหว้พระ อันนี้ก็ต้นหอมใหญ่
ไม่ต้องไปไม่ต้อง
โอ้ ดอกไม้ก็ขึ้น
ไป
ต้นอะไรคะ
ไม่รู้ค่ะ
ต้นผักขะแยงปะ
ดูต้นนั้นสิ
คุณนายตื่นสาย
ด้วยนะ
ต้นข้าวโพด ข้าวโพดเราจะรอมาเก็บวันเสาร์ ตาเก็บพริกแดง ตอนนี้พริกแดงสดกิโลละ150 บาท
150 บาท อาจารย์ พี่บูมาดูต้นนี้สิ
นี่ เห็นไหมแดงๆนี่คือรอการเก็บแล้ว
มันแดง แดงแต่ว่ามันเยอะมาก
สองข้างนี้เป็นพริกหมดเลยนะคะ นี่ก็พริก
อาจารย์บอกว่าอารมณ์
อะไร
รถ10 ขีด นี่พริกต้นนี้เขียวอยู่
เขียวฝั่งนั้นตาเก็บแล้วไอ้ที่มันสุกอะเก็บแล้ว
เดี๋ยวเราไปดูต้นไม้ตรงนู้นกันค่ะบีปู
ค่ะ อันนี้ต้น บานชื่นดอกไม้ที่แม่พืชปลูก
อันนี้ก็ต้นกล้วย
ว้าวสวยจัง
อันนี้เขาเรียก อันนี้เขามันเหี่ยวแล้วอันนี้มันเหี่ยวแล้ว ส่วนนี้ยังไม่เหี่ยว ปีปูนี่สวยออกมาออกเต็มเลย ปะไปดูแม่คือกันแม่คือถ่ายอยู่ไหน ไปดูแม่คือกันบีปู
เดี๋ยว ถ่ายตาเก็บพริกก่อนออกมา
เห็ด เห็ด
เห็ดขึ้นแล้ว
เห็ดจัง
เห็ดอะไรขึ้นอ่ะ เห็ดขึ้น
เห็ดแล้วมันก็จะเป็นอย่างนี้ เห็ดแต่ว่ามันขึ้นตรงนี้ตรงทาง
ใช่
นี่กล้วยมี
มา
มาไปดูแม่ซื้อกันเถอะ
ต้นตะไคร้ก็ขึ้น
แล้วนี่
สองข้างทาง
แต่ว่าก็
ปลูกมันกัน
ปลูกมัน
ใช่
แต่ว่ามีต้นกล้วยด้วย
กับ
กล้วยแล้ว
โอ้โหสวยใหญ่มาก
ใหญ่เลย
ใช่
ไป ไปนี่ไง
อันนี้จะเป็นสวนข้าวโพดเรานะคะ เดี๋ยวรอนะเจ๊มาเก็บวันเสาร์ ให้นะเจ๊มาเก็บ
อันนี้ถังอะไรคะ
ถังใส่น้ำ
ใส่น้ำ
โอ้
แล้วมันก็มีน้ำในนี้นะ
มีกล้วยใหญ่ด้วย
กล้วยใหญ่แต่ว่ามันสุกแล้ว
ยังไม่สุกเลย
ยังไม่สุก
อันนี้ถังน้ำเอาไว้
เอาไว้รดต้นพริก
ต้นน้ำไว้ รดผัก
แล้วนี่ก็ต้นอะไร
อันนี้แกลบสำหรับ
นี่
ใส่ต้นไม้ของเรา มาอีกฝั่งหนึ่งนะคะ วันนี้แม่เยอะมาก
แต่ว่ามี
ไม่มีแดด
ไม่มีเศษแต่ว่า ก็
อ๋อฝั่งโน้นโคกหนองนาเป็นมีน้ำละ
มีน้ำ
ฝนตก
แล้วก็มีต้นนี้ด้วย
ต้นสะเดาขึ้น ถั่วพูตายไปแล้วถั่วพู
ดูต้นนี้สิเลย นี่
ต้นหนาม
ต้นนั้นแต่ว่า มันเริ่มแบบนี้
ต้นมะเขือ อันนี้ก็ต้นพริก ว้าว
ต้นพริกอันหนึ่งมัน เน่าแล้ว มันนี่เน่า
ไม่เน่ามันกำลังจะสุก
ไปดูต้นมะเขือ ดูแม่พืช
นี่
ดูแม่พืชสิ
พริกแดงสดโลละ150
พริกเต็มเลย
ขีดละ15 บาท ฝั่งโน้นก็จะมีดอกไม้ โอ้ข้าวโพด
เจอมาค่ะ
ข้าวโพดนี่เก็บอีกรอบหนึ่งก็จบแล้วใช่ไหมเนี่ยรอบสุดท้าย แต่ถ้าจะกินไม่ทันต้องขาย
ไปดูต้น
ฝั่งนู้นก็จะเป็นต้นกล้วย หญ้าขึ้นแล้ว เดี๋ยวให้ตามาตัดหญ้า
แล้วมันก็มีไม้ด้วย เอาไม้ทิ้งค่ะ ให้เพื่อนได้พริกเยอะ
แม่เพื่อต้องมีเก้าอี้เล็กๆนะมานั่งตัก เก็บ
คิดออชี
Yang
ขอขนม
ก็ผูกไว้กับ เอวเลยไงเหมือนคนจีนน่ะ
คิดออชีขอขนมหน่อย
นั่งตรงไหนก็ เก้าอี้ติด
ขอบคุณค่ะ อ่ะ เดี๋ยวประตู ไป
ผู้ชำนาญการในการเก็บพริกแดง เก็บมาตั้งแต่สาวๆ ชำนาญการมาก
เก็บมาก็ปีไหน แดดออกแล้ว แดดออกแล้ว ปีปูไปเข้าร่มไหม
มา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  ป้าบ๊ายบายไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ